คิดถึงคุณจังของเรานะคะยังคงอยู่กับละอองฟองค่ะเป็นวันที่สองแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
เมื่อัวานนี้เราคุยถึงชีวิตวัยเด็กไปแล้วนะคะแล้วก็รู้แล้วว่าวัยรุ่นก็เข้ารั้วมหาวิทยาลัยกันแล้ว
บ ครับ
เอ่ออย่างน้องออนนี่สมหวังสมหวังก็คือได้ได้เข้าถาปัตย์ตามเอ้ยถาปัตย์
ค่ะ ค่ะ
เภสัช
เภสัชค่ะ
เภสัชตามรอยคุณพ่อ
อืม
ค่ะ
ใช่ไหมคะเรียบร้อยส่วนเอ่อแมนก็ไป
อืม
ก็สถาปัตย์ลาดกระบัง
อยู่สถาปัตย์ลาดกระบัง
ครับ
ครับ
ส่วนเอ๊ะ
อยู่นิเทศรังสิตครับใช่ครับ
นิเทศ นิเทศมรังสิต
ใช่ครับ
ทีนี้เอ่อในรั้วมหาวิทยาลัยมันก็นอกเหนือจากการเรียนก็มีการทำกิจกรรมเยอะแยะเลยเราใช้ชีวิตยังไงบ้างคะ
ครับ ก็ไม่ค่อยเรียนเท่าไหร่
ไม่ค่อยเรียน ไม่ค่อยเรียนเท่าไหร่
<laughs> ผมเป็นคนไม่ค่อยเรียนนะครับเพราะว่ารู้สึกว่าอยากเล่นดนตรีมากกว่า
ตอนนั้นมรังสิตเขามีดนตรีคณะของดนตรียัง
ไม่มีครับยังไม่มีครับ
ยังไม่มีโอ้ตอนนี้เขากำลังดังมากเลยนะอ๋อ
ใช่ครับ ผมเป็นภาพยนตร์รุ่นหนึ่งเลย
อ่าเป็นภาพยนตร์รุ่นหนึ่งอ๋อเรียนเรียนทางภาพยนตร์เหรอฮะ
รุ่นแรกครับ ครับเป็นภาพยนตร์ครับ
ตามรอยคุณตาใช่ไหมเมื่อวานที่บอกคุณตาเป็นผู้กำกับ
คุณตาครับ <laughs> ใช่ครับก็รุ่นหนึ่งเลยครับก็ตอนนั้นก็ไม่ค่อยเรียนครับก็ไปอยู่คือเลิกเรียนปุ๊บก็ไปเข้าชมรมไปซ้อมดนตรีไปเล่นดนตรีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไปเฮฮาปาร์ตี้อะไรอย่างเงี้ยครับผม
อืม อืม ค่ะ
ครับก็มีเพื่อนๆเยอะอะไรเงี้ยครับตอนนั้นก็สนุกสนานกันแล้วก็เวลามีประกวดดนตรีปุ๊บก็ก็ไปประกวดดนตรีด้วยอะไรเงี้ยครับผมก็
อืม อืมไปประกวดกันกับเพื่อนในชมรมเหรอฮะ
ในชมรมครับเป็นวงของมหาลัย
ก็ ก็คือจะมาจากต่างคณะกันใช่ไหมคะแล้วไปประกวดอย่างเช่นที่ไหนบ้าง
ใช่ครับใช่ครับเป็นวงของมหาลัย ก็ที่โค้กมิวสิกอวอร์ดครับปีเก้าหนึ่งครับผม
อ๋อ ปีเก้าหนึ่งมีใครบ้างอ่ะ
รุ่นนั้นรู้สึกจะไม่มีผมรุ่นก่อนป๊อตนะฮะก่อนโมเดิร์นด็อกเขาปีสองปี
อ๋อ อืม
ใช่ครับปีหนึ่ง
รุ่นแรกๆเลยนะ
ครับรุ่นแรกเลยมั้งฮะน่าจะรุ่นแรกเลย
รุ่นแรกๆเลย
ตอนนั้นตอนนั้นได้ที่สามของประเทศครับผม
เลยที่สามตอนนั้นเขาที่เขามีกันที่ธรรมศาสตร์ที่อะไรป่ะ
วงสตริง ใช่ครับเล่นที่ธรรมศาสตร์ครับ
อ๋อรุ่นพี่กับพี่วินิตเป็นพิธีกรเลยใช่ไหม
เล่นที่ ใช่ใช่ <laughs> อันนั้นถ้วยพระราชทานอยู่เลยครับ
รุ่นบุกเบิกเลยนะ ใช่ใช่ใช่รุ่นบุกเบิกเลยอ่าอ่า
ครับผมสมเด็จพระเทพ ใช่ครับรุ่นนั้นตอนนั้นไปเล่นที่หอประชุมรอบสุดท้ายหอประชุมธรรมศาสตร์
ค่ะ อ่า อ่าจำได้
ครับผมครับ
น่าจะเป็นรุ่นที่หนึ่งหรือสองสองหรืออะไรสักอย่าง
น่าจะรุ่นแรกๆเลยอะครับ
แรกแรกเลย
ใช่ครับผมก็
อืมแล้วได้ที่สามเหรอ
ได้ที่สามของประเทศวงประเภทวงสตริงครับ
อืม อ
ครับผมคืรับก็ประกวดตลอดแล้วพอมีประกวดที่อื่นก็มีเนสกาแฟช่วงนั้นนะฮะจะมีประกวดเนสกาแฟก็ไปประกวดเนสกาแฟกับเพื่อนๆในวงอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็มีประกวดเอ่อขนนกกับดอกไม้ครับ
ม อืมอืมอืม อืม ค่ะ เพลงพี่เบิร์ดเหรอฮะขนนกกระดอกไม้อืม
ใช่ครับใช่ครับอัลบั้มตอนนั้นที่เบิร์ดออกขนนกกับดอกไม้ช่วงนั้นก็ไปจับคู่กับเพื่อนอีกคนหนึ่งผู้หญิงไปร้องเพลง พอไปร้องเพลงเสร็จปุ๊บก็ไปประกวดถึงรอบสุดท้ายได้ที่สองครับ
อ๋อ ขนนกกระดอกไม้ได้ที่สองอืม
ใช่ครับที่หนึ่งนี่คุณปนัดดาเรืองวุฒิ
อ๋อ โอเค
<laughs> รุ่นนั้นรุ่นนั้นนะฮะครับผมก็ไปประกวดเสร็จแล้วก็พอประกวดเสร็จก็ได้มีโอกาสเข้าไปไป
อ่าอ่าอา
screen test ที่ที่แกรมมี่
อ๋อแล้วตอนนั้นก็ยังไม่จบ
ยังไม่จบครับยังเรียนอยู่ใช่ครับใช่ครับ
ยังไม่จบเลยอ๋อเริ่มจะแบบว่าเริ่มจะเบนเข็มไปสู่วงการบันเทิงแล้ว
ใช่ครับ
เห็นไหมเห็นไหมโอกาสมาโอกาสมาอ่ะแล้วแมนล่ะคะ
<laughs> ครับ
แมนที่ลาดกระบังเขาเป็นแบบอีกแนวหนึ่งเลยนะลาดกระบังจะเด็กแบบ
ก็ใช่ก็
เฮลเฮลหน่อยมะ
เรียกว่าเรียกว่าถึกหน่อย
ถึกหน่อย
ถึกใช่
ถึกหน่อย
ใช้ถึกเลย
เป็นยังไงฮะแล้วแล้วอยู่สถาปัตย์แล้วไปอยู่กับดนตรีได้ยังไง
ครับ จริงๆสถาปัตย์กับดนตรีนี่ค่อนค่อนข้างจะแชร์ใกล้กันมากฮะก็คือเพื่อนๆก็เล่นดนตรีกันเยอะอะไรเงี้ย
ก็ใกล้ๆกันนะเออใช่ ค่ะ
ครับจริงๆตอนนั้นไม่ค่อย คือจริงๆตอนตอน ตอนมัธยมนี่ผมเด็กเรียนนะ
เด็กเรียนก็บอกแล้วจะเรียนวิทย์จะเป็นหมอไงใช่ไหม
อ่าเด็กเรียน ใช่ แต่พอขึ้นพอเข้ามหาลัยนี่ก็เริ่มแบบเริ่มแผ่วลงนิดนึงแล้วก็ไปเน้นกิจกรรมทำกิจกรรมเยอะ
เริ่มแผ่ว อ๋อ หลงแสงสีเสียงแล้วเข้ามาอยู่กรุงเทพเต็มตัว
ฮะ ไม่ไม่ผมก็จะอยู่ชานเมืองอยู่ <laughs> ยัง
ยังอยู่นครเอ้ยอยู่
เอออยู่ลาดกระบัง
ลาดกระ
นนทบุรี
น่าอยู่อยู่ลาดกระบังฮะ
บ้านอยู่บ้านอยู่นนท์ไงมหาลัยอยู่
นนทบุรีใช่ก็จะ จะจะจะผ่านจะผ่านตัวเมืองแต่ว่าไม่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 แวะ
ลาดกระบัง ไม่ได้เยี่ยมไม่ได้เยี่ยมไม่ได้แวะเยี่ยม
ใช่ครับ ฮะก็เล่นดนตรีก็เล่น
ค่ะ
ตั้งวงกับเพื่อนๆอะไรเหมือนกัน
เล่นแถวชานเมือง
ใช่ฮะ <laughs> ชาน
โถโถ
ฮะ
แล้วเข้ามาแข่งกับเขาบ้างไหมฮะ
ก็ได้ได้ประกวดโค้กจริงๆผมประกวดอืมหลายปีจำไม่ได้แล้วคือแต่แต่ก็จะอยู่ในในมหาลัยฮะก็คือปีแรกนี่ปี
ค่ะ
เก้าเก้าสาม
เก้าสาม
เก้าสามนี่ประกวด
เอาหลังจากเขาสองปี
อ่าสองปีใช่ครับ
ครับ ฮะก็เล่นเล่นเป็นวงแต่ตอนนั้นผมเล่นเบสนะเพราะอย่างที่คือไม่มีคนเล่นเบสไงผมก็ต้องมาเล่น
ค่ะ เอาเหมือนกันเลยนะ คนจะจองกีตาร์กันตลอดเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ผมก็เลยโอเคมาเล่นเบสแล้วก็ เอ๊ะรู้สึกตอนนั้น เออเดี๋ยวผมจำปีผิดเดี๋ยวก่อน
จริงเหรอคะไม่เป็นไรหรอกค่ะเวลามันยาวนานแล้ว
ไม่เป็นไรนะ มันนานมากรู้สึกเก้าสามนี่เล่นเล่นกันเล่นเล่นเล่นอ่าเล่นอะคูสติกเป็น folk song เล่นอ่าเล่น folk song
อ๋อ อ่ะเป็นโฟกซองอ่าอ่า
แล้วก็ได้เข้าไปในรอบสุดท้าย
ค่ะ
ครับได้ที่สาม
ได้ที่สาม
ครับอืมฮะฮะแต่ว่าปีที่มาเล่นเบสนี่น่าจะเป็นเก้าสี่มาอีกปีหนึ่ง
อ๋อ อ๋อมาแข่งอีกเหมือนกันเป็นวงเอ่อต่างกันออกไปเขาเขาไม่ว่าอะไรใช่ไหมคะมาแข่งซ้ำได้
มาแข่งอีกใช่ ครับ ไม่เป็นไรครับแต่เปลี่ยนเราเปลี่ยนประเภทแล้ว
แล้วเปลี่ยนประเภทไงเปลี่ยนประเภทจาก folk song มาเป็นวงละ
ฮะฮะ ครับเป็นวงใช่แต่วงนี้คือได้ได้อ่าได้ที่หนึ่งของสถาบันแล้วเราออกไปข้างนอกก็รู้สึกเล่นเล่นแปลกไปนิดนึงเล่นติสไปหน่อยอะไรเงี้ยก็อาจจะฟังไม่ค่อยรู้เรื่อง
มาเป็นสตริง อ่า อ่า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  อ่าอ่า
ครับ
ค่ะก็เรียกเรียกว่ามาจากเอ่อเวทีประกวดหลายหลายเวทีเหมือนกัน
ประมาณนั้น ใช่ครับ
ไปขนนกกับดอกไม้อย่างกับเขาบ้างไหมคะ
อ๋อถ้าถ้าร้องเพลงได้คงไปแล้ว
คงไปแล้วใช่ไหมคะ
แต่แต่จริงๆประกวดผมนกกับดอกไม้เนี่ยเผอิญรุ่นพี่ของเขาอะครับไปประกวดด้วย
ครับ อือฮึ
ครับผมครับก็รู้จักรุ่นพี่ของแมนอีกทีหนึ่งที่นานนั่นนะ
อืม อ่าแต่ตอนแต่ตอนที่ยังอยู่ในรั้วมหาวิทยาลัยสองคนนี้ไม่เคยไม่ได้รู้จักกัน
ไม่ไม่รู้จักนะ
ไม่ครับก็เพิ่งมารู้จักตอนผมมีมีกิจกรรมอีกหลายอย่างที่
ไม่ได้ อ๋ออ่าเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยต่อคงมีกิจกรรมอีกหลายงานที่ทำให้ต้องรู้จักกันส่วนออนล่ะคะ
ครับ
ของออนนี่ก็คือ
อยู่ทะเอ่ออยู่อยู่เภสัชเภสัชเขาต้องเรียนกันกี่ปีอะ
อยู่เภสัช ห้าปีค่ะ
ห้าปีโอ้โห
แต่ว่าเหมือนพี่แมนเลยคือตอนอยู่โรงเรียนเป็นเด็กเรียนค่ะแต่ว่าก็คือทำกิจกรรมของโรงเรียนแต่พอเข้ามหาลัยนี่คือเราเราเรามุ่งมั่นว่าเราเรียนแบบที่เอาตัวรอด
อืม อ๋อเป็นยังไงฮะเรียนแบบที่เอาตัวรอดเดี๋ยวบอกคุณผู้ชมทางบ้านหน่อยเรียนแบบเอาตัวรอดนี่มันเรียนยังไงเหรอฮะ
นะคะ เรียนที่เอาตัวรอดคือว่า เรียนแบบตัวรอดก็คือว่าเรียนแบบ เอ่อสองจุดห้าสามขึ้นก็พออ่าคือ
อ๋อไม่ได้กะว่าจะต้องเกียรตินิยมอันดับหนึ่งอันดับสอง
ไม่ไม่เอาอย่างนั้นอ่ะเราเราเน้นกิจกรรมเราเน้นว่าเราหาคุยหาได้เพื่อนเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะได้ connection อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
คุณพ่อคุณแม่ไม่ว่าอะไร
ไม่ว่าคุณพ่อคุณแม่บอกให้ทำแบบนี้ค่ะ
โอ้ย
เพราะว่าจริงๆแล้วคุณพ่อคุณพ่อเป็นคือคุณแม่เป็นเด็กเรียนแต่คุณพ่อก็จะแบบเหมือนกับว่าอย่างที่เป็นสไตล์เดียวกันอย่างที่บอก
จริงเหรอ เขาเข้ามาจากเภสัชทั้งคู่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะคุณพ่อก็ลอกลอกคุณแม่จบได้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อแสดงว่าเป็นเป็นแฟนกันตั้งแต่อยู่ตอนที่ที่ในจุฬาแล้วก็ลอกกัน
ใช่ ค่ะ ค่ะประมาณนั้นค่ะ
<laughs> โอ้ดีนะฮะ
ก็เลยเข้ามาปุ๊บทำกิจกรรมทำมีกิจกรรมทุกอย่างทำได้ทำหมดเงี้ยค่ะ
ทำอะไรบ้างคะเช่น
ก็เข้าเข้ามาคณะปุ๊บกิจกรรมรับน้องทุกอย่างตามปกติเหมือนคนอื่นนะคะแล้วก็มาปุ๊บก็มาเป็นลีดคณะก่อนเงี้ยค่ะ
อ๋อ
พอเป็นลีดคณะปุ๊บก็เริ่มเข้าไปสมัครลีดมหาลัยอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าได้ไหม
ก็ต้องทุ่มเทนะคะเพราะว่าได้ค่ะแต่ว่าตอนนั้นก็คือเราเราค่อนข้างจะไม่ได้คาดหวังสูงเพราะว่าเพราะว่ารุ่นนั้นนะที่ไปสมัครกันก็จะแบบว่าจะเจอกันทุกคน
ได้หมด สวยสวยเช้งกันทั้งนั้นเลย
ใช่ค่ะแล้วรุ่นแล้วรุ่นปีเลขคู่ปีเลขคู่จุฬาจะเป็นเจ้าภาพ
อ๋อโอเค
ก็จะ
ฟุตบอลประเพณีใช่ไหมเนี่ยอ่าอ่า
ใช่ค่ะฟุตบอลเพณีจุฬาเป็นเจ้าภาพเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ work work เขาจะมาสมัครปีเลขคู่กัน
อ
อ๋อ
อ่าค่ะ
ืม
แล้วคุณสมัครแล้ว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 หนูสมัครเป็นเลขคู่ป่ะ
หนูก็สมัครปีเลขคู่เพราะไปปีหนึ่งก็ไฟแรงก็ก็สมัครเลยเสร็จแล้วแบบเราก็ก็มีคนกดดันมีเสียงกดดันเยอะอุ้ยนี่ไม่ได้หรอกอย่างงู้นอย่างนั้นอย่างนี้เราก็จนท้อไปแป๊บหนึ่งเหมือนกันนะคะเราก็ยุคนั้นก็อ่านอีเมลเขาจะส่งอีเมลที่มันเป็นแบบข้อความ
อ๋อ เออสมัครเลย อืมอืม
ให้กำลังใจกันนะคะมีอีเมลนึงก็แบบพูดประมาณว่าแบบจะกลัวอะไรคือลองแล้วไม่ได้ดีกว่าไม่ได้ลองประมาณนี้ค่ะเราก็รู้สึกเออจริงทำไมอ่ะคืออย่างน้อยเราก็ทำเต็มที่แล้วเดี๋ยวยังไงก็ว่ากันอะไรหลังจากนั้นก็คือแบบไปซ้อมทุกวันสามเดือนอะไรเงี้ยค่ะวิ่งรอบสนามวิ่งรอบสนามอยู่แล้วจนได้มาอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อได้เป็นลีดในปีนั้น
ได้เป็นลีดในปีนั้น
แล้วปีนั้นชนะไหมฮะ
ปีนั้นจุฬาจะไม่ได้ค่ะ
เต้นอย่างเดียวหรือเปล่า
เป็นอย่างเดียว
ไม่ได้ดู
เป็นอย่างเดียวยังกูหันหลังให้อ๋อหันหลังให้หันหลัง
อ่านหลังอ๋อนั่นไม่รู้
เออ
เออไม่รู้ไม่รู้
ลีดกี่คนนะลีดกี่คนผู้หญิงกี่คนตอนนั้น
ผู้หญิงตอนนั้นเจ็ดคนค่ะ
เจ็ดคนอืม
ผู้ชายหกเยอะอยู่ค่ะยุคนั้น
แล้วแล้วแล้วอย่างลีดชนะมะเขามีการแข่งกันด้วยป่ะไม่มี
ไม่มีค่ะไม่มีไม่มีแข่งลีดค่ะ
อืมก็ถือว่าเข้าไปปีหนึ่งก็ก็ก็เด่นเลยอ่ะก็เป็นลีดเลย
ค่ะ
สวยเลย
ค่ะ
สวยเลยสวยเลิศเชิดหญิงไหม
เซอร์เธอไม่หญิงค่ะ
<laughs> แล้วเข้าซียูแบร์กับเขาด้วยป่ะฮะ
ค่ะ ก็ก็หลังจากนั้นค่ะว่าพอพอพอหลังจากกิจกรรมลีดก็จะเข้า ซี ยู Band แต่พอดีว่านี่มาออดิชั่นได้กับทางทางละอองฟองก่อนเป็น
อืม
อ๋อ
ค่ะหลังจากลีดปุ๊บก็มาออดิชั่น
อ๋อมาออกมาออดิชั่น อะยังไงฮะเขาประกาศหาตอนนั้นเป็นละอองฟองก็เหรอเอางั้นเดี๋ยวต้องถามเดี๋ยวต้องถาม
ครับ
ละอองฟองนี่เข้ามาเป็นละอองฟองนี่ตอนนั้นยังเรียนจบยัง
เอ่อเพิ่งน่าจะเพิ่งจบครับเพิ่งจบปีสี่ครับเพิ่งจบพอดีแล้วก็เผอิญก็เนี่ยเหตุการณ์ของนกกับดอกไม้นี่นะครับที่ทำให้เราได้มีโอกาสได้ทำละอองฟองชุดแรก
เพิ่งจบอืม อ่ะเหตุการณ์ขนนกกระดอกไม้เป็นยังไงฮะ
ก็คือได้เข้าไป screen test ที่แกรมมี่นะครับตอนนั้นอยู่ซอยสามเก้าก็เข้าไปถึงก็จะมีผมมีปนัดดามีอะไรเนี่ยไปกันสี่ห้าคน
ค่ะ อ่าอ่า
อะไรเงี้ยครับแล้วก็มีนักร้องละอองฟองคือน้องชมพู่ได้รู้สึกได้ที่สาม
อ๋อชมพู่คือนักร้องเก่าใช่ไหมฮะ
ใช่ได้ที่สามครับก็ไปไป
อ่าอ่า
test กันเสร็จปุ๊บแล้วก็ผมก็บอกว่าเออเขาก็เริ่มจะหาหาหาที่ลงแล้วหาว่าจะทำอัลบั้มจะอะไรไงแล้ว
ค่ะ
ที่ผมบอกว่าผมเล่นดนตรีใช่ไหมชมพู่ก็นักร้องก็เลยไปไหว้วานก็คือว่ามีหาโปรดิวเซอร์ทำอัลบั้มกันอยู่ตอนนั้นนะครับ
ค่ะ
ก็จะมีพี่โอ ซีเปียครับ
อ๋อโอ
อ่าพี่โออะครับแล้วก็พี่เต้น
อ่า โอแล้วก็เต้นเหรอเต้นยุทธนาเนี่ยเหรออ่าค่ะ
<laughs> สมัยนู้นใช่ครับผมตอนนู้นนะฮะก็มาคุยกันว่าจะทำอัลบั้มกันก็ให้ตั้งวงขึ้นมา
ค่ะ ค่ะ
อะไรเงี้ยผมก็ได้นั่งชมพู่เนี่ยเป็นนักร้องละ
อืม
อะไรเงี้ยผมก็เล่นเบสละผมก็ต้องหาสมาชิกให้ได้ครบวง
อ
อะไรเงี้ยครับผมก็ตอนืนั้นก็เริ่มหาสมาชิกของวงกันนะครับในยุคนั้น
ม อืมอืมแล้วตอนนั้นก็ถึงจะได้เพิ่งจะได้มาเลยเริ่มเจอ
ครับผม
ตอนนั้นผมยังยังไม่ยังไม่เจอกับพี่
กับแมน
ยังไม่เจอครับเพราะว่าผมก็หาสมาชิกวงทีนี้ผมก็จะไปตามมือกลองคือพี่ฟลุกนะฮะ
เอ๊ะ ฮะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
พี่ฟลุกนะครับตอน
ที
ฟ
นี้
ฟอร์ทรี
ลุกจากเอ่อ
ตอนนี้อยู่ที โฟร์ ทรี แล้วครับ
อ่าอ่าอ่า
ใช่ครับก็เคยเล่นดนตรีกับผมตั้งแต่อยู่สามเสนแกตีกลองมาตั้งแต่จริงๆแต่ก่อนก็เล่นเบสเหมือนกัน
ค่ะ อ่าอ่า
แล้วนี่แกเห็นผมเล่นดีกว่า
อ่านี่เล่นดีกว่า
<laughs> แกก็เลยไปเล่นกลอง
นี่
อ่าอ่า
ตั้งแต่ตอนอยู่สามเสนครับผมก็เลยชวนพี่ฟลุกมา
ค่ะ
มามาอยู่ในวงด้วยอะไรเงี้ยครับ
อ่าก็ได้ได้ฟลุกได้เอ๊ะได้ชมพู่
ครับ
พี่หนุ่มค่ะ
ครับ แล้วตอนนี้ผมก็หามือคีย์บอร์ด
อ่า
ผมก็หาคีย์บอร์ดก็เคยมีไปทำนิทานเด็กนะครับกับพี่อีกคนหนึ่งที่ธรรมศาสตร์เขามีทำกิจกรรมสังคมนะฮะ
แล้วไม่คิดถึงหนุ่มคงกระพันเหรอ
ก็เพลิน ไม่คิดเลยฮะเพราะว่า
เขาดังไปแล้ว
ตอนนั้นรู้สึกเขาทำเพลงเหมือนกันนะฮะชื่อ
อ่าอ่าอ่าใช่ใช่
ร็อกบาทเดียวอะไรเมื่อสมัยนู้นนะฮะ
อ่าอ่าใช่ล็อกบัตรเดียวอ่า
อืม
ฮะฮะอันนั้นนะครับก็เลยไม่ได้ชวนก็เลยแต่ว่าเราก็เลยบอกว่าหาหาเพื่อนอีกคนหนึ่งชื่อชื่อโหน่ง ตอนนี้คุณโหน่งเขาก็ไปอยู่วงทีโบนละนะครับเขาเป็น
อ๋อที่โบนอ่า
จริงๆพี่หน่งตอนนั้นก็เรียนที่ลาดกระบังเหมือนผม
เปียโน อันนี้ลาดกระบังครับ
อ๋อ
นะฮะแต่ตอนนั้นผมยังไม่รู้จักเขา
ครับ
ยังไม่รู้จักพี่เอ๊ะ
อ๋อ
ก็เลยได้ได้มือคีย์บอร์ดมา
อ๋อ นี่เป็นรุ่นน้องใช่ไหมแมนเป็นรุ่นน้องเอง
เป็นรุ่นน้องพี่โหน่งใช่ครับ
ได้มือคีย์บอร์ดมาครับแล้วผมก็ถามโหน่งว่าเนี่ยได้มือกีตาร์
อืม
เพิ่นมีอยู่แล้วคนนึงเพิ่นหน้าตาดีเกินไปเราไม่เอา
ใครอะใครอะคือหนุ่มเลยเหรอ
<laughs> ไม่ใช่ ตอนนั้นเด็กจุฬาครับเด็กถาปัตย์เขาชมพู่เขาเป็นถาปัตย์จุฬาไงฮะเขาก็ไปหามือกีตาร์มาอะไรเงี้ยบ่าวแซวครับคือว่าเล่นงานอาจจะแบบเขาติดงานอะไรเงี้ยเขาเลยไม่ได้มาร่วมวงก็เลยบอกหามือกีตาร์กัน
อืม ค่ะ แล้วใครอะเขาคือใคร
คุณโจ้ครับตอนนี้ไปทำงานส่วนตัวแล้วครับไม่ได้ทำในวงการดนตรี
อ๋ออ่าอ่า ค่ะ
ก็เลยเนาะคุณโหน่งก็เลยพาคุณแมนมานี่แหละฮะ
อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เอง
ก็เลยรวมกันได้
ครับใช่ครับฮะ
อ่าอ่าก็เลยมารวมกันเป็นละอองฟองตอนนั้น
ใช่ครับใช่ครับตอน
ค่ะ
อืม
นั้นก็ทำซ้อมๆกันแล้วก็แล้วก็เล่นดนตรีกันด้วยอะไรกันด้วย
อ๋อกะว่าจะจะจะฟอร์มวงกันแหละเป็นละอองฟอง
ครับทำอัลบั้ม
เอาแล้วอย่างนี้ในช่วงที่อยู่ในรั้วมหาวิทยาลัยถือว่าเป็นวัยรุ่นเต็มตัว
ครับ ครับ
ชีวิตก็อยู่กับดนตรีตลอดมีมีเบี่ยงเบนไปทางอื่นไหมไปทำอะไรที่มันแสบแสบซ่าๆไหม
ครับ ผมก็กีฬาครับไปเล่นกอล์ฟอยู่ช่วงหนึ่ง
อ๋อเหรออ๋อก็ยังดีนะอยู่กับกีฬาดนตรี
ผมไปตีกอล์ฟแล้วก็ไปไปเล่นกอล์ฟเป็นเล่นนักกอล์ฟมหาลัยอย่างเงี้ยครับเป็นนักกอล์ฟเยาวชนอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อขนาดนั้นเลยเหรอ
แล้วตอนนั้นนะจบปุ๊บผมว่าคุณพ่อบอกว่าจะไปเรียนเป็นโปรกอล์ฟที่อเมริกาหรือเปล่า คือแล้วก็กลับมาเป็นโปรกอล์ฟตอนนั้น
ก็ยังงงอยู่ว่าจะไปกีฬาหรือจะไปดนตรี
ใช่ฮะตอนนั้นคิดอยู่ว่าเอ๊ยยังไงดีนะแล้วเพลินมีโอกาสที่ว่าไปกวดนี่นะครับทำให้เราแบบรู้สึกว่าเอ้ยเราอยากเล่นดนตรีนะ
อ
เราก็เลยไปื
ม
ไปฟอร์มวงการเพื่อทำอัลบั้มกันนะครับตอนนั้นนะครับ
อืมแสดงว่ากีฬากับดนตรีก็ไปกันได้จริงๆเนาะ
ครับผม
อืม
ฮะฮะ
แล้วแล้วแต่ว่าไม่ไม่ไม่เคยแบบว่าเหมือนกับวัยรุ่นทั่วไปใช่ไหมมีแบบได้ทำอะไรที่มันแสบๆมันมันหนีเรียนตี
อืม
พักพวกตีรันฟันแทงมีแบบไม่มี
ไม่ค่อยมีผมจะผมจะหนีเรียนซะมากกว่าไม่ได้หนีฮะไม่เข้าเลย
ไม่มี อันนี้เรียนไม่เข้าไปซ้อมกิจกรรม
ใช่ครับก็ไม่เข้าเรียนแล้วก็แบบอยู่ชมรมกันก็ไปมั่วกันในชมรมอะไรอย่างเงี้ยฮะก็สมัยก่อนนี่จริงๆเพื่อน
อ๋อ มั่วอะไรฮะ
หมายถึงว่ามั่วไปอยู่ไปคลุกกันไปร้องเพลงดื่มเดิมอะไรกัน
อ่าอ่าเข้าใจเออเออเออบ้างตามภาษาวัยรุ่น
สมัยก่อนเนี่ยมีเพื่อนผมคนนึงตอนนี้เขาดังมากเลยตอนนี้ผู้จัดการระดับหนึ่งของประเทศไทยฮะ
ใครอ่ะ
คุณเอฮะ
ฮะ เอผู้จัดการณเดชน์อ้ำเนี่ยเหรอเขาเขาอยู่อะไรกับคุณ
ถูกต้องถูกต้องครับเป็นเพื่อนผม อยู่ชมรมดนตรีด้วยกันกับผมนี่แหละ
ดนตรีอะไรคะเขาเล่นดนตรีอะไร
ดนตรีสากลครับไม่ใช่ดนตรีไทยไม่ใช่
เอ เอ
ตอนนั้น
เออยู่มรังสิตเหรอ
อยู่รังสิตครับตอนนั้นอยู่วิศวะแล้วก็
อ๋อมิน่าแนะนำน้องณเดชน์ไปเข้ามรังสิตอืมอย่างนี้นี่เอง
ใช่ครับก็ ก็ไปอยู่วงชมรมด้วยกันแล้วเขาอยู่ประเภทจัดการอ่าเขาจัดการตั้งแต่สมัยอยู่วงตอนนั้นเลยนะ
อ๋อตอนนั้นเขาเป็นไงเขาเขาแมนไหมเขาแมนไหม
ผู้จัดการวงผู้จัดการวง
เพราะว่าเขาเคยบอกพี่ว่าเขาแมนมากตอนอยู่มหาวิทยาลัย
แต่ก่อนแต่ก่อนไม่ค่อยเป็นอย่างนี้นะผมก็ตกใจหลังๆเห็นว่าอุ๊ยทำไมเปลี่ยนไปเยอะ
เออแต่ก่อนเขาแมนมากเออ อืมเอเอเห็นแล้วเอก็อย่าว่านะเพราะเขาเป็นเพื่อนเอต้องเข้าใจอุ้ยตอนนี้เขาแบบว่าถือ
แต่ก่อน โอ้โหเขาแบบ
ถืออะไรฮะถือ Birkin
เขาแบบว่าไป
ถือแอร์เมส
<laughs> ใช่ครับก็นั่นแหละครับก็ไปอยู่ด้วยกันอะไรด้วยกันอะไรเงี้ยแต่ว่าเพื่อนเพื่อนผมเนี่ย
ไปอะไรด้วยกันนะแต่เอนี่ต้องพูดดีๆนะไปอะไรด้วยกัน
ไปไปอยู่ คือเขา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 เรียกอะไรเขาเป็นผู้จัดการสมัยก่อนเขาก็จะจัดการวงว่าไปนั่นไปอะไรเงี้ยเขาก็แบบอยู่เป็นอ่าเขา
อ๋อ เออเออแสดงว่าเขาเป็นนักจัดการ
ถูกต้องตั้งแต่เด็กๆเลย
มาตั้งแต่สมัยอยู่มหาวิทยาลัยเออแววออกเหมือนกันเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ แววออกครับแววออกตอนนั้นเขาก็ซีกับหมอหยองตอนนั้นนะฮะ
เออเออ เอาเหรอ
หมอหยองนี่ก็เป็น
อ๋อหมอหยองสอนอยู่ที่มอรังสิตพี่แม่นจำได้
ใช่ ทำไม
พี่พี่เคยต้องไปพูดที่มอรังสิตนะเออเออตอนจัดรายการวิทยุใช่จำได้
แล้วฮะ นั่นแหละพี่ใช่
อ๋อเอนี่สื่อ
รู้หมดเลยพี่
ตกลงวันนี้เรานินทาเอนะ
ไปถึงหมอ
เอสุภชัยเอสุภชัยเออ
ใช่ครับ นั่นแหละครับแต่ว่าเพื่อนผมก็เป็นพวกเด็กดีเพื่อนเหล้าไม่ทาน
อ๋อ เอเด็กไม่ดี <laughs> ไม่ใช่เออเออ
เหล้าไม่ทานแค่บุหรี่ไม่สูบอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าแบบว่าเราก็แบบเพลินแพ้เหล้า
อืมอืม อืมอืม
ไปปาร์ตี้กันอย่างเงี้ยครับกับที่ชมรมอย่างเงี้ยแล้วดื่มเหล้าเสร็จแล้วผมก็แบบแขนขามันแข็งหมดเลยพี่เหมือนแบบเหมือนหุ่นยนต์
เฮ้ยแขนขาแข็งอย่างเดียวนะ
ยังไม่รู้ว่าแข็งหรือเปล่า
ไม่ไปเลยแขนขาแข็งโอ้ย
พวกข้อข้ออะไรอย่างเงี้ยฮะผมแบบมันเหมือนอย่างเงี้ย
นอนอสิบสามชอชิงขึ้นมาแขนขาแข็งเออแล้วไง
ใช่ครับก็แบบก็ลุกไม่ได้เลยครับคือนอนอยู่
เอช่วยเหรอ
ผมลุกมาก่อนแล้วผมเห็นเอนอนอยู่ผมไปละ กลับบ้านดีกว่าตอนเช้าอะไรเงี้ยฮะ
เออ เออ
ก็เลยไม่ได้ไม่ได้ทานเหล้ามาตั้งแต่ตอนอยู่มหาลัยปีหนึ่งแล้วครับรู้ว่าแพ้พอหลังๆก็พอกินแก้วหนึ่งก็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 เดินไม่ได้เลย
อ๋อ อ๋อ เออ
ก็เลยหยุดทานเหล้าไปเลย
อ่าดีดีดี
แต่ว่าเล่นดนตรีตามผับตามอะไรอย่างเงี้ยนะครับสมัยวัยรุ่นสมัยสมัยอยู่มหาลัย
อืม อ๋อเหรอฮะ
ก็ไปเล่นตามคาเฟ่เหมือนคุณแมนนี่แหละฮะสมัยก่อนเขาเรียกคาเฟ่เนาะ
อ๋อ อ่าอ่าก็ถือว่าเป็นการหารายได้ให้กับตัวเอง
คาเฟ่ใช่ครับไปเล่น Good Evening เจอแตมสมัยก่อนนะฮะผับผับสมัยก่อนนะฮะ
อ๋อเชื่อแตมมาผับผับ อืม
ก็ไปเล่นกลางคืนอย่างเงี้ยซะมากกว่า
อืมเล่นเป็นชิ้นเดียวเหรอฮะหรือว่าเล่นเป็นวง
เป็นวงเลยครับเล่นเป็นวงเลยครับ
เล่นเป็นวงกี่คนอ่ะ
มีอยู่ห้าหกคนนะครับ
อ๋อเหรออ๋อ
ใช่ครับเล่นไปก็
โอ้ทำงานตั้งแต่ตั้งแต่วัยรุ่นเหมือนกัน
ประมาณนั้น ใช่ครับ
อ่าทางทางทางถึกๆนะฮะมหาวิทยาลัยถึกๆลาดกระบังนี่เป็นไงฮะเป็นแบบเขาไหมเฮฮาปาร์ตี้หรือว่า
อืมจริงๆ
ใช้ชีวิตวัยรุ่นยังไงคะ
เพื่อนๆส่วนใหญ่ก็ทานทานเหล้าทานเบียร์กันอะไรเงี้ยแต่ผมก็เป็นอีกหนึ่งคนที่อยู่กับเขาแต่ผมก็ไม่ทานทานน้ำเปล่าทานน้ำอัดลม
อ่าฮะ เออวิน่าหน้าเขายังใสอยู่เลยเห็นไหมถึงทุก
อืม
อะไรเงี้ยฮะก็คือเคยทานเหมือนกันแต่แบบรู้สึกว่าทานแล้วมันเมาเลยไม่ชอบ
วันนี้
โอ้ดีนะฮะคิดอย่างนี้
ก็เลยรู้สึกว่ามันไม่มีสติแล้วมันยังไง
เออเออ
ทานแล้วเมา
ไม่รู้ก็เลยไม่ไม่ทานแล้วกันนะมันปวดหัวมั้งครับเลยไม่ไม่ไม่ทาน
เออ เออ อืม
แต่อยู่กับเพื่อนๆได้ก็คือเฮฮาอะไรเงี้ยเล่นดนตรีเล่นอะไรเงี้ยส่วนใหญ่ก็จะเล่น
อืม อืม
แต่เล่นดนตรีอย่างเดียวเลยคือดนตรีนี่คือเป็นถ้าถ้าพูดถึงผมก็พูดถึงดนตรีเลยก็คือคิดถึงดนตรีเลย
อืม อืม
ครับก็จะไม่ว่าจะเป็น
ก็คือตอนนี้คือจับกีตาร์แล้วนะมีกีตาร์คู่ไปหรือ
เป็นกีตาร์ด้วยเล่นก็จริงๆเล่นหลายอย่างกีตาร์
เบส
เบสเล่นคีย์บอร์ดเล่นอะไรก็เล่นนะคือให้เล่นเล่นอะไรก็เล่นตอนนั้นเล่นเล่นได้หมด
อ๋อคีย์บอร์ดด้วย เล่นได้หมดเลยนี่ไม่ต้องเรียนเลยใช่ไหมมันเล่นเป็นแบบ
ครับ ส่วนใหญ่จะเรียกว่าเป็นครูพักลักจำแล้วกันนะก็คือเหมือนกับเราเราชอบเรามีความสนใจแล้วก็ดูสมัยสมัยก่อนต้องต้องดูตามคอนเสิร์ตต้องไปดูเขาเล่นยังไงอะไรยังไงอย่างเงี้ยนั้น
อ่าคุณพักหลัก อ่าแล้วสมัยนั้นฮิตฮิตอะไรฮะที่เขาฮิตกันมากๆเลยเวลาไปคอนเสิร์ตคุณต้องไปไหนคอนเสิร์ตไหนเป็นประจำ
สมัยนั้นเหรอฮะ สมัยนั้นเดี๋ยวสมัยไหนดีฮะมันหลายสมัย
สมัยสมัยมหาวิทยาลัยไงอ๋อมีหลายสมัยด้วย
มหาลัยช่วง สมัยนั้นช่วงนั้นพี่บอยอ่าบอยบอยบอยโกสิยพงษ์ช่วงช่วงนั้นเพลงแรกๆอ่า Rhythm and Boy ช่วง
อ๋อมาแล้วใช่ไหมบอยเริ่มมาแล้ว อ๋อ
ฮะ
อ๋ออ๋อ
มหาลัยเนาะ
เพลงพี่นพพี่อะไรอะสมัยนั้นก็เริ่มมาแล้ว
อ๋ออ๋ออ๋อ
เป็นพี่เหรอ
ก็ พี่พี่
เออ ขอเรียกนิดนึง
แต่แต่สมัยผมเนี่ยวงวงเพื่อนนะฮะ
เฮ้ยนี่คนละสมัยนี่นี่คนเราห่างกันเยอะเลยเนี่ย
วงเพื่อนวงพลอย
อันนี้วงเพื่อนวงพลอย
นิธิทัศน์สมัยนั้นน่ะผมเป็นแฟน
อ๋อฮะ
โอ้
คลับนิธิทัศน์มากเลย
อ๋อสมัยนั้นคือถ้าตอนที่ผมเล่นอิเล็กโทรนเล่นอะไรผมก็เล่นแนวแนวนั้นเหมือนกัน
อืม ครับผม
อ๋ออ๋อ
ฮะพวกโอเว
เอา
อ่า
ชั่นอะไรเงี้ย
สมัยหนูไหม
ตกลงของคุณนี่ห่างกันห่างกันกี่รอบเนี่ย
ฝรั่งดี
นั่นน่ะสิทำไมสมัยของพี่แมนดูดูทันสมัยกว่าสมัยหนูสมัยหนูยังหกสองสิบสองอะไรอย่างเงี้ยเลยนะ
เออ แอปหรือเปล่าคุณ
สมัยหนูอะไร
หกสองสิบสองฮะตินาพูดพูดอีกทีพูด
อะไรอะหก หกสองสิบสองนี่มัน ยู เอช ทีเปล่าเฮ้ยไม่ใช่
ไม่ไม่หกสองสิบสองมีมอส
อ๋อมอสมีทาทา
ทาทานัทมีเลียอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออรุ่นนั้นรุ่นนั้น
อื มอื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 ม อ๋อจะบอกว่าคนละรอบกันยุคเด็ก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 
คนละรอบ คนละรอบครับคนละรอบ
เอ่อเอาแล้วอย่างของของจุฬาเขาเป็นยังไงฮะเขาใช้ชีวิตยังไงวัยรุ่น
ก็
อย่างไปซียูแบนเนี่ยเขาเขาซ้อมกันยังไงเขาซ้อมกันดึกเหมือนกันนะ
อ๋อตอนนั้นอันยังไม่ได้ไปซียูแบนค่ะส่วนใหญ่จะใช้ชีวิตอยู่กับลีดค่ะแล้วก็
อ๋อ
นี่ก็คือพอพอเลิกเรียนปุ๊บสี่โมงก็ต้องไปวิ่งแล้วค่ะพอไปวิ่งรอบสนามใช่วิ่งรอบสนาม
เป็นนักกีฬาเหมือนกัน
ไปไปแข่งบอลด้วย
จุ๊บไปเลยห้าห้ารอบผู้ผู้หญิงหกสี่รอบผู้ชายหกรอบก็วิ่งกันไปพอวิ่งเสร็จวิ่งขึ้นบันไดขึ้นบันไดตรงอัฒจันทร์นะขึ้นลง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 
นี่นี่นี่เขาจะพาคุณไป
ไปแข่งบอล
ทีมชาติหรือไงฮะไปแข่งบอลหรือไปอะไร
ไปแข่ง
คือตอนเราได้กำลังใจจากนักบอลมากนะคะคือหลีดซ้อมเนี่ยนักนักบอลเขาก็ซ้อมกันด้วยนะคะงานบอลจุฬาเนี่ยค่ะหลีดก็ซ้อมกันไปเราวิ่งรอบสนามที่นักบอลก็สู้ๆนะคะสู้ๆ
อืม
อื
นะครับแล้วก็
ม
เหนื่อยอะไรอย่างนั้นแล้วก็เลิกเที่ยงคืนตีหนึ่งกลับบ้านนอนตื่นมาตอนเช้าคือถ้าโดดได้ก็โดดอะค่ะ
อยากเป็นนักบอลนะ
ถ้าไม่ใช่แบบว่าวิชาแลบก็คือโดดเลยค่ะพี่เปิ้ลมันไม่ไหวเพราะแล้วก็ตื่นมาก็เนี่ยมาซ้อมเลย
อืม อืม แต่หน้าน้องออยกับคณะเอ่อเภสัชนี่ อื้อหือแต่เภสัชเดี๋ยวนี้เขาก็สวยๆเนาะใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะผู้หญิงเยอะค่ะเดี๋ยวนี้ผู้หญิงเยอะผู้ชายผู้ชายมีค่ะผู้ชายจริงๆไม่ค่อยมีค่ะ
ผู้หญิงเยอะใช่ไหมคะอืมอืม ผู้ชายจริงๆไม่ค่อยมีอ๋อ
รุ่นรุ่นไหนบ้างรุ่นไหนบอก
หนูรุ่นเดียวกับบอยปกรณ์นะเออรุ่น
ฮะ
อืม
เดียวกับบอยปกรณ์
บอยปกรณ์เภสัชเหรอ
ค่ะเภสัชรุ่นเดียวกันเลย
เหรอรุ่นเดียวกับบอยปกรณ์เลยเหรอฮะ
ค่ะรุ่น
อ๋อนี่บอยปกรณ์ตกลงไม่ใช่ชายแท้เหรอฮะ
โอ้ชายแท้ชายแท้เอาคนนี้ก็ชายแท้ ใช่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 
เอ๊ยยังไงเนี่ยแล้วแล้วชีวิตวัยรุ่นของของของออนเป็นยังไง
ชีวิตวัยรุ่นถ้าย้อนไปตอนอยู่ราชินีก็
มาเอาตอนมหาลัยสิ
ตอนมหาลัยเหรอคะ
อืม
ตอนมหาลัยก็ส่วนใหญ่ก็ทำอย่างที่ว่าค่ะกิจกรรมค่ะทำกิจกรรม
กิจกรรม อืม
เด็กเรียบร้อยใช่ไหม
กลับบ้าน กลับบ้านดึก
ถือว่าถือว่ายังเป็นเด็กที่แบบว่าอยู่ในกรอบไหมหรือไปไปไปฉีกแนวไหม
ยังยังยังอยู่ในกรอบนะคะ ถ้ากลับบ้านสามทุ่มนี่อยู่ในกรอบไหมคะพี่เปิ้ล <laughs> ยังยังค่ะยังอยู่อยู่ค่ะ
กรอบอยู่ในกรอบอยู่ในกรอบเออ ยังยังเป็นเด็กดียังเป็นเด็กดีมีฉีกกรอบไหม
ค่ะ ก็ ไม่ค่อยมีนะคะ
ถึงปีปีสี่ปีห้าฉีกยัง
ยังนะคะยังยังค่ะไม่ไม่ค่อยมีค่ะอย่างบุหรี่เหล้าอะไรอย่างนี้ก็ก็ยังก็ยังไม่โดนค่ะ
อ๋อ
ยังไม่โดน
อืม
อืม
พอดีพอดีว่าเภสัชก็ไม่ค่อยจะบังคับเท่าไหร่ถ้าอยู่วิศวะก็คงจะโดนบังคับไปอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อบังคับให้ให้ทำเหรอ
บังคับกินค่ะบังคับกินถ้าอยู่วิศวะบังคับกินค่ะผู้หญิงก็โดนค่ะ
อ๋อเหรอบังคับ บังคับกินบังคับกินอ่า
ครับกิน
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าอ่า
อืม
อืม
อ่าทีนี้เริ่มที่จะมารวมตัวกันแล้ว
อืม ครับ
เมื่อกี้เล่าถึงเอ่อตามหาละอองฟอง
ครับ ครับ
ก็มีทั้งมีชมพู่แล้ว
ครับ
มีเอ่อฟลุกแล้วได้มือกลองแล้ว
คุณโหน่งครับ ครับ
ได้มือ
โหน่งครับคีย์บอร์ด
คีย์บอร์ดแล้วหามือกีตาร์แล้วได้เขาเลยไหม
ครับ ก็ได้เลยครับเข้ามาถึง
โหน่งเป็นคนไปหามาเหรอฮะ
ครับโหน่งเป็นคนมาหามาครับก็
อืม
เอามาวันแรกก็งงเลยมาถึงก็ให้เล่นเลย
งง
มาวันแรกเขาเป็นยังไงผมยาวไหมไม่พอตอนนั้น
ไม่นะฮะ
ตอนนั้นผมยาวปะละอองฟอง
ไม่ยาว
ผม
ไม่
ผมสั้น
สั้น
ยาวผมสั้นเหรอ
ผมสั้นครับ
โอ้โหแบ๊วมากเลยฮะแล้ว
ละอ่อนละอ่อน
แบ๊วเลยเหรอฮะ
อองฟองชุดแรกตอนนั้นแบบแบ๊วกันทุกคน
ใส่ติ้ง
เออ เออ
<laughs> ใช่ครับ
ตอนนั้นตอนนั้นคือจะเซ็นสัญญาแล้ว
แต่อยู่มาหกเดือนแล้วฮะ
อ๋อ
อยู่มาหกเดือนแล้วครับ
อ๋อ
คือก็อยู่อยู่มอมิวสิกมาประมาณหกถึงเจ็ดเดือนได้
อยู่มอมิวสิกด้วยเหรอฮะ
ครับผม
เอามอมิวสิกนี่มีแต่ร็อกร็อกนี่
ครับตอนนั้นนี่คือ
โลทรงโลโซใช่ป่ะ
ยังไม่มีอัลบั้มออกของมอมิวสิกเลยตั้งแต่อัลบั้มหนึ่งตอนนั้นนะ
นี่คุณอยู่ตั้งแต่พี่ป้อมแบบมอมิวสิกอ๋อตั้งแต่พี่ป้อมเลยอ่า
พี่ป้อมครับพี่ป้อม ฮะพี่ป้อมพี่ก๋อยพี่อะไรนี่ฮะอยู่ตั้งแต่ตอนนู้นเลยฮะก็คือว่า
ฮะ อ่า
รุ่นนั้นเลยแล้วทีนี้เราก็ทำวงการแล้วเผอิญผมก็มีเพื่อนๆส่วนใหญ่ชมพู่ก็เป็นสถาปนิกใช่ไหมฮะทางหนูนี่ก็สถาปัตย์สถาปัตย์หมดเลย
อ่า อ๋อ
ไอเดียกันบรรเจิด
ใช่ บรรเจิด
คิดเองแต่งเอง
พี่ป้อมงงมันบรรเจิดกันเยอะเหลือเกิน
ถูกครับก็แก้ไปหลายรอบช่วงนั้นนะครับเมื่อประมาณสิบเจ็ดปีที่แล้วแก้เยอะ
อ่า สิบเจ็ดปีที่แล้วเลยเหรอ
แก้เยอะมากคือเราก็บอกว่ายังไงดีเนี่ยแบบคือเราก็อึดอัดนะฮะเด็กวัยรุ่นไฟแรงอะไฟ
ติดติด
เออเออเออ
แรง
อืม
คุยกันจนสุดท้ายบอกว่า
ตอนนั้นถาปัดก็มีใครอ่ะป๊อตป๊อตเอ้ย
ฮะนั่นนั่นนั่นรุ่นน้องฮะนั่นรุ่นน้อง
ป๊อตไม่ใช่ป๊อตเออเออเออ
ครับก็แบบว่าก็คือแบบว่าเขาจะเซ็นสัญญาอยู่ละหกเดือนที่คุยกันทำเพลงแก้แก้มาตลอดจนเขาบอกว่าเออเข้าใจยุคนั้นเนาะบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเล่นอย่างเดียวก็ได้
อืมอืมอืม
เดี๋ยวมีโปรดิวเซอร์ให้นะอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วเพื่อนเราก็แบบว่า
อืม อืมแต่เราอยากทำกันเอง
อยากทำมันเองแล้วก็บอก
เราเราจะเป็นแนวไหนตอนนั้น
ก็แนวละอองฟองนี่แหละครับ
ละอองฟองละอองฟองจัดเป็นแนวไหนอะ
เอาแนวนี้เลยตั้งแต่นั้น
แนวเป็นพ็อปอะครับเป็นพ็อป
เป็นป๊อป
Swedish pop
Swedish pop อะไร เงี้ยครับผมฟังแล้วมันก็สบายๆก็เลยแบบว่าเออเอาไงดีนะแล้วเผอิญคุณแมนเนี่ยครับเขาเคยมีอะไรนะ
Swedish pop อ่า อ่า
อ๋อผมเคย
สัมพันธ์กับพี่ฮาร์ดฮะ
ตอนย้อนกลับไปอีกนิดนึงผม
ฮะ
สมัครกับพี่ฮาร์ดไหนฮะ
ฮะ
<laughs> พี่ฮาร์ดสุดที่ผมเนี่ย
อะไรนะคะ
สุทธิพงษ์นี่นะ
พี่ฮาร์ดนี่นะฮะ แปลกมากเลยมีสองอันพี่
ไม่ใช่ไม่ใช่ฮะซึ่งพี่ฮาร์ดไม่เป็นอย่างนี้ไม่ใช่ฮะ
อ่ะ
คือคือย้อนไปนิดนึงตอนที่เรียนมหาลัยผมก็มีโอกาสได้ทำอัลบั้มเองกับกับพี่ออสกับพี่ที่เคยอยู่โรงเรียนเดียวกันแล้วก็
พี่ออสไหนฮะ
อ่าเป็นเป็นรุ่นพี่ผมที่โรงเรียนแล้วก็แบบ
อ่า ค่ะ
อ่าเอาเพลงมาให้พี่ฮาร์ดฟังฮะแอบไปให้ที่ที่บ้านฟังแล้วพี่ฮาร์ดก็จะคอมเมนต์ว่ายังไม่ยังไม่ค่อยดีนะอย่างนั้นอย่างนี้ควรจะปรับปรุงใหม่อะไรเงี้ยลองไปปรับมาแล้วมาทำคือได้รู้จักพี่ฮาร์ดตอนนั้น
อื
ฮะแล้วก็
ม
ก็จะจะคุยกันที่วงว่าเอ้ย
ครับก็รู้จักบ้านพี่ฮาร์ดเลยแหละ
ไปหาที่บ้านเลยฮะเนี่ย
อ๋อ
ฮะ
ไปบุก
โอ้โหไปหาที่บ้าน
ไปหาที่บ้าน
อ๋ออ่ะ
เลย
ตอนนั้นอยากออกเทป
โอ้
<laughs> ก็เลยไปให้พี่ฮาร์ด
โอ้ รายละเอียดเยอะทั้งที่ยังอยู่กับแกรมมี่อยู่เลยเหรอเนาะ
ไม่ฮะนี่ก่อนที่จะมาอยู่
ตอนนี้ก่อนก่อน
อ๋อ
ก่อนมาอยู่
อีกฮะ
ก่อนก่อน
วงเรา
อันนี้ผมผมของผมเองแล้วเสร็จแล้วผมก็เลย
อ๋อก่อน ตัวตัวตัวแมนคนเดียวใช่ไหมอืม
ใช่ครับใช่ครับ
ก่อนที่จะเข้ามาอยู่ในวงทีนี้ก็แมนก็เลยเสนอบอกว่าเราก็เลยคุยกันในวงบอกว่าอย่างนั้นเราเราออกดีกว่านะเราไม่อยู่แล้วอึดอัด
อ๋อ ออกออกออกจาก
กับแกมมี่
เหรอ
ออกจาก
ไม่ออก
หมดสัญญายัง
ยังไม่ได้เซ็นจะเซ็นแล้วคุยจะเซ็นอยู่แล้ว
อ๋อ
ก็คือประชุมครั้งสุดท้ายนี่คือประชุม big boss ใหญ่มากตอนนั้นนะฮะก็
บอสใหญ่นี่คือใครฮะ
<laughs> นั่นนะฮะบอสใหญ่สุด
พี่ไพคุณไพบูลย์เลยเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับของมอมิวสิกของมอมิวสิกอ่าใช่ครับผมก็
อ๋อของพี่ป้อมเหรอฮะอ๋อพี่ป้อมอ่า
ก็เลยก็เลยบอกว่าเราคงแบบไม่อยู่ดีกว่าเราออกเถอะอะไรเงี้ยครับอยากือยากจะทำเพลงที่เราคิดเองสร้างสรรค์เองทำเองร้อนนะฮะตอนนั้นร้อนวิชา
อ ม อ๋อร้อนร้อนร้อน
เราได้เพลงมาหมดแล้วสิบเพลงแล้วเราก็บอกเอาไงดีว่าจะไปไหนดีอะไรเงี้ยเราก็คุยกันเพื่อนแมนก็เสนอ
ผมก็เลยบอกว่าผมรู้จักพี่ฮาร์ดผมรู้จักบ้านพี่ฮาร์ด
อ๋อเลยกะจะไปไปพี่ฮาร์ดไง
ตอนนั้นพี่ฮาร์ดเนี่ยแกเพิ่งกลับมามั้งฮะสักไม่กี่ปีอะ
ตอนนั้นพี่ฮาร์ดเพิ่งเหมือนกับเพิ่งก่อตั้งร่องเสียงลำไยเหมือนกันแล้วจะทำ
กำลังจะทำค่ายแล้วแกเอา Pro Tools
ครับเพิ่งมี
อ๋อ
มา
อ่า
แกเอา Pro Tools รู้สึกแกเป็นคนแรกที่เอา
อ๋อ
Pro Tools มาอัด ห้องในระบบการอัดเสียงในห้องอัดปัจจุบันเนี่ยฮะ
อ๋อ อ๋อเอาละสิตอนนี้ก็เลยเริ่มจะเจอของจริงแล้วเริ่ม
ใช่ ใช่ครับผม
ออกเดินทางออกจากมอมิวสิกเลย
ครับผมครับ
มุ่งไปที่ล่องเสียงลำไยโอ้โห
ใช่ครับ
ตอนนั้นตอนนั้นกะว่าจะไปที่ช่องช่องเจ็ดหรือช่องอะไรก่อน
แนวมาก
ช่องเจ็ดใช่ไหม
ช่องสักช่องนึงแต่ก่อนนั้นที่พี่ฮาร์ด
ช่องเจ็ดเขาทำเพลงด้วยเหรอคะ
ไปทำอะไรฮะไปทำอะไรที่ช่อง
ไม่พี่ฮาร์ดก็อ่านข่าวอยู่
อ๋อ ไม่ใช่ไม่
พี่ไอเขาอ่านข่าว
ตอนนั้นแกอ่านข่าว
ไปแสดงเจ็ดสีคอนเสิร์ตหรืออะไรอ่าเอาละ
ไม่เพราะว่ากลัวกลัวพี่ฮาร์ดไม่อยู่บ้านก็เลยจะกะจะไปรออะไรเงี้ยครับ
อ๋ออ่ะชีวิตเริ่มต้นขึ้นละที่จะเดินเข้าสู่ถนนสายดนตรีอย่างจริงจังเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาคุยกันต่อส่วนน้อง
ใช่ใช่ ครับผม ครับ
ค่ะ
ออนก็ยังอยู่ปีอะไรอยู่ตอนนั้นอ่ะ
โอ้ยตอนนั้นหนูไม่รู้อยู่อนุบาลด้วย
อย่างนั้นเลยเหรอ
ว่าว่าไป
เดี๋ยววันนี้เจอกันค่ะ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ